ตำหนัก
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาตำหนักแม่ครูแม่ครูยนต์และแม่ปูขาว
จ้า เดินสายตลอดเข้ามาเอาไปบวงสรวงด้วยไป ขึ้นตาด้วยแล้วก็ไปสวดอะไรหลายๆอย่าง
อยากจะตายแม่มดก็ไม่ใช่หมดเลย
ครับ เป็นแม่ครูแม่มดเนาะของแม่นะ
เป็นแม่ครูแม่มดด้วยบวงสรวงด้วยยกสารตาสารปูตาใช่หมดเลย
ครูแม่บังบด ถ้าจะไปเหยียบในครูบังบดปูขาวปูสวงเนี่ย
อ๋อ
เขาเป็นแม่บังบดด้วยนะปูสวงเขาเป็น
หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนี่เคยมาสัมผัสกับแม่บ่อยไหมครับ
บ่อยมากเลย
บ่อยมากเลย
จริงๆไปเนี่ย ไม่แค่ไปก็ บอกเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
เร็วมาก
บอกก็ตรงด้วยนะ บอกว่าเนี่ย ไม่กี่เดือนเนี่ยลูกหลานจะส่งเงินมาส่งมาแล้ว
อืม แม่นมากเนาะ
ก็ท่านมาบอกเนาะ กินน้ำไม่ร้อนถามแม่
วันนั้นไปบ้านแต่เช้าก็ไม่เช้าอะไร7-8 โมงแล้วเนาะ
ครับ
ไปถึงเอาแม่มาทำไมแต่เช้ามานี่แหละ พูดเสียงไม่เพราะเลยนะ มานี่แหละ
อืม
แม่ครูยังกินกาแฟกับลูกศิษย์บ้างไม่ได้เหรอ
อันนั้นเป็นเสียงแม่ครูหรือเปล่ายังไม่เข้า
ใช่ไหม
อืมครับ
ทำไมยังไม่ได้เชิญลูกแม่เชิญเชิญเชิญแบบพูดภาษาบ้านเราเนาะเชิญไหมเชิญเชิญมันก็
แล้ว ไปท่านมักจะเข้ามา
ต้ มกาแฟไอ้เสียบกระติกน้ำร้อนเนาะ
ครับ
มักจะเข้ามาและมักจะให้เลขตลอด
เสียบแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว ทีนี้
แต่
เรียบ
กาแฟไอ้ของทุเรียน
ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
ก็จะว่าเป็นแนวทางนะแม่เนาะ
นะ
ทีนี้
แล้วที่ตำหนักแม่เนี่ย
แล้วก็ลินแล้วก็ชงคนเอาให้
ก็คือแม่ตำหนักแม่นี่ทำมานานหรือยังตรงนี้ ที่
กี่ปีแล้ว
นานแล้ว
นานแล้วตอนแรกไปวัด หลวงพ่อนี่แหละ ไปก็ มากลับมาฝันว่า หลวงปู่สวงท่านลงมาท่านบอกว่า ท่านเข้าท่านบอกว่าท่านจะมาอยู่กับ หลานๆนี่แหละทีนี้ก็เลยว่า ท่านบอกว่าให้ยิง อะไรนะ
บอกไป
บอกไฟอ่ะ
มองไฟอ๋อ
ท่านบอกว่าถ้ายิงขึ้น เจ้าจะสำเร็จทุกอย่าง ก็ขึ้นจริงๆ
ขึ้นจริง
จุดหม้อไฟ
จ้ะ
จ้ะจุดหม้อไฟในฝัน
อ๋อ
จ้ะ ในความฝันก็ถึงได้ทุกวันนี้
จ้ะ
ปูสวงปูขาวปูขาวก็หมายถึงว่า
แม่
เป็นครูของปูสวง
อ๋อ
ย่า เขาอยู่ในป่าลึกนะนี่ ชื่อว่าปูขาวเนี่ยเขาอยู่ในป่าลึกนะ ป่า อยู่ในป่าใกล้เขมรนะ จ้าป่าพนมซอ
ภูตะแบงหรือเปล่าแม่ภูตะแบงไหม
จ้าภูตะเบงนั่นแหละ
ภูตะแบงอ๋อปลาลึก
ให้เห็นนะนี่หนวดนะ แล้วที่นั่นท่านบอกให้ไปเที่ยวจะสวยมากเลยที่นั่นนะ จะมีดอกบัว
แต่แม่ยังไม่เคยไป
ไม่เคยไป
เคยแต่ในความฝัน
ไม่เคยเห็น
ไปแต่ความฝัน อ๋อ
แต่ท่านมาอยู่เนี่ยท่านบอกให้ท่านมาบอกเองแล้วให้ตั้งตำหนัก ปูขาว
อืม ค่ะ
แป๊บเดียวก็ได้ปูสวงมามีคนมาถวาย
อ๋อ
ค่ะ
จ้ะ
ก็มีผู้สวมมาด้วย
ท่านบอกว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวจะมีคนมาถวายปูให้ ถวายจริงๆไปไหนก็ช่างถ้าบอกว่าโอ๊ยปู่เอ้ยลูกหลานไปทำบุญทำอะไรไม่มีรถ ไม่มีรถ บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนขับมาให้จริงๆไม่กี่เดือน
อ๋อ
โอ้
เหมือนกัน
สุดยอดเลยปู่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะแม่เนาะ
จ้ะ2 ครั้งแล้วตอนนั้นรถเก๋ง บอกพ่อก็บอกตอนนู้นน่ะมีรถขาว เก่าๆเนาะทีนี้ก็เลยว่าไปไหนก็ ไม่สะดวกก็เลยว่าโอ้ยปู่ไปหาปู่ไม่ได้เด้อนี่ กลับมาก็มาตาม บอกไม่มีรถก็เลยไม่ได้เข้าไปปู่จะโกรธเด้อตอนนั้นมีงานมีงานที่วัดไทยพัฒนา นี่ไปก็เข้าไปแต่ไหนพอขายเสื้อผ้าก็กลับเนาะ นี่ท่านตามมาเลย บอกขอโทษด้วยว่างี้ไม่ได้เข้าไป รถมันไม่ค่อยดีว่า ทีนี้ท่านบอกว่าโอ้ยอยากได้รถอะไร ก็บอกรถเก๋งเดี๋ยวจะมีคนเอามาให้ มาจริงๆ
แล้วองค์ที่ลงแม่จริงๆหรือองค์มีหลวงปู่สวงและมีใครอีกลงที่ลงได้ เยอะแม่ที่สุด
ปูขาว
ปู่ขาว
จ้ะปูขาว เดี๋ยวนี้มักจะเป็นปูสวง
อืม
แต่ก่อนน่ะปูขาวจะลงตลอด จ้ะ
ครับ
ปูขาว กับปูสวง
แม่เป็นแบบนี้ที่จิตสัมผัสได้กับองค์นี้นานหรือยังแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะแม่
ตั้งแต่ คือยังรุ่นอยู่ ก็ทีนี้คนก็ไปที่ไหนเขาก็บอกว่าเอ้ามีองค์นะ แต่นี้ไม่สบายบ่อยเนาะจังรับเอา
จ้ะ
ทีนี้มันจะเข้าเองนะ
อืมครับ
ก็เลยว่ามันจะเป็นบ้า ว่าเอ๊ะทำไมเรามันจะเป็นบ้านะ บอกอย่างนี้ จะเป็นบ้าโอ๊ยไปดูให้น้อยว่างี้ให้พอครูไปดูที่เขาเป็นครูแม่มดไปดูก็บอกว่า ตามาจากป่ามาอยู่ด้วย ตามาจากป่ามาอยู่ด้วยเขาบอกให้ไปเล่นแม่มดให้เขา มายิ่งหนัก มายิ่งอย่างนี้เลยไปหาหลวงปู่หลวงปู่บอกว่า ถ้าเจ้าไม่รับเอาเจ้าจะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่หาย มีองค์มาอยู่ด้วย
ครับอืม
ก็จากนั้นก็ มาตั้งตำหนักมาเอาใบรับขันห้าขันแปดเองหมด เขาบอกว่าให้คน ให้ไปหาอาจารย์ให้รับให้โดยก็บอกไม่ต้อง ไม่ต้องเลย อาจารย์มีแต่เรียนบอกไม่ให้รับหรอก
อืม
เราเอาโดยบริสุทธิ์เลยว่ะ
โอ้ หลังจากนั้นแม่ก็หายปกติ
หลังจากนั้นก็หาย ทีนี้ก็ มาก็ อยู่ๆก็ได้สวดได้บวงสรวงสวดเองได้
ไม่ได้เรียนมาเลยแม่
ไม่
เป็นเองเลย
จ้ะ
ครับ
เข้าสวดเอง จ้ะเข้าสวดเอง เขาสวดเองทีนี้ก็รู้อะไรอะไรหมดทีนี้ก็สัมผัสได้เลยที
โอ้ยังแม่สวดเมื่อวานบางทีก็เหมือนองค์มาช่วยสวดด้วยเนาะ
จ้ะองค์เข้าแรงด้วยสวดจะไม่ได้ต้อง โห บางทีมีพระองค์อื่นมาเข้านะ
โอ้
แปลกเหมือนพลอยตาเนาะ มีพระองค์อื่นมาสวดแบบทำนองพระเลยนะ
โดยที่แม่ไม่ได้
อาจจะเป็นพระธุดงค์
ครับโดยที่แม่ไม่ได้เป็นมาก่อนเลย
ไม่
สวดเองเลยโอ้
เองเลย
นี่คือเป็นมหัศจรรย์ของแม่ครูยนต์นะครับ
ไม่ได้ไปเรียนมาเลยสวดเอง จ้ะ
คน
สวดเองหมดเลยได้เองหมดเลย
ครับวันนั้นก็ออกทีวีไปเนาะแม่ก็สวดเหมือนกับเสียงหลวงปู่สวงเลย คือคาถาไม่มีเพี้ยนเลย
เวลา จ้า เวลามีคนสมมติว่ามีฤาษีอะไรหรือว่าไปที่อื่นสมมติว่าเขาให้ของ ก็บอกให้ของดีมาแบบ เป็น อะไรนะเป็น
เป็นเรื่องใช่ไหม
ลิปทาปากเป็นอะไร
อ๋อ
เป็นอะไรมาเนี่ย
กระมวลขี้ผึ้งสีผึ้งสีผึ้งอ๋อ
เป็น ขี้ผึ้ง มาเอามาได้แต่มาถึงนี่โยนตั้งแต่นี่ไปถึงประตูหายไปเลย ท่านไม่ให้เอา
ท่านไม่ให้เอาเลยไม่ท้าปาก
ปู่บอกไม่ให้เอาของที่ไม่ดีมาไว้เลย
อืมครับ
เอาไว้แต่ของบริสุทธิ์ของพระพวกอะไร
สายขาวนะแม่เนาะอะไรที่เป็นดำไม่เอาไม่ได้เลย
ได้ ไม่ โยนมานู่น
ปู
กระเด็น ไปโน่นไอ้นี่ พอเราไปหาไม่รู้ไปไหน
ครับแล้ววันไหว้ครูแม่จะจัดทุกปีเหมือนกันนะไหว้ครูของแม่
จ้ะ ทุกปีจะมีลูกศิษย์
ปีนี้จัดยังแม่ตอนนี้ปีนี้จัดยัง
ยังจะจัดวันที่29
29แม่ก็จบ
เดือนมีนา
9 มีนา
9 มีนาเดือนหน้า
แต่จะมีลูกศิษย์มา
เดือนหน้า
เยอะแม่ก็บอกลูกศิษย์ลูกหามาได้เลยครับ
เต็มเลยค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์บอกได้เลยแม่ก็เชิญชวนได้เลยจ้ะแม่
จ้ะ จ้า29นี้แม่ครูจะ บวงสรวงจะไหว้ครูเนาะ ก็
29 มีนา
29มีนา
จ้ะ
ทีนี้ก็เชิญลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ มาไหว้ครูไหว้ปู่จ้า
มาลงด้วย
ก็มาลอง
นะองค์ให้องค์ลงด้วยน้องแม่เนาะ
องค์ลงกันเต็มเลยองค์ใครองค์
องค์
องค์ใครองค์มัน
จ้ะ
ลงเต็มทั้งหมู่บ้านอีกแล้วแม่นะ
ถ้าใครมี
เต็ม
เอาแม่ขอโชว์เลขนิดนึงนะครับฝาก
องค์ก็ลง
ลูกหลานเลยนะครับ
บางทีก็องค์ฤาษีเอา
เอาแม่ขอฝากเลขลูกหลานหน่อยครับ ได้เลขก็มาบวงสรวง
ปู่เขียนอย่างนี้นะจะ
ตีเอาเนาะ
ตีเอาแต่ไม่รู้นะท่านบอกว่าท่านจะเขียนแต่อย่างนี้ใช่ไหมแม่
สองรอบแล้ว
ทำไมท่านเขียนแต่อย่างนี้
เขียนแต่อย่างนี้ก็ไปเอาเมืองกรุงจึงบอก
เออ
บอกเอาเมืองกรุงจะได้
ก็ตีเอาด้วยทุกคนนะครับ ขยายเอานะครับ
ทำไมท่านไม่เขียนเป็นเลขเนาะ
ครับลูกหลานปึกด้วยนะครับเนี่ย ปึกไม่ใช่ปึกธรรมดาปึกแบบสุดๆเหมือนกันนะ
ปึกแบบสุด
ปึกแบบสุดๆนะ
เขียนเป็นเลขไทย
เนาะ
แล้วเลขไทยมันดูยาก
เลขไทย
นั่นแหละทำไมท่านไม่เขียนเป็นเลขแบบนั้น
มีแอดกระแปลก็ไม่รู้จะเขาหรือเปล่าเนาะทุกคน
เลขอาราบิก แต่แปลได้อย่างนั้นนะแม่
นั่นแหละ
จ้ะ
ประมาณนี้นะครับแม่ จ้ะ
ตัวเดียวกัน
อันนี้จะแปลเป็นเลข3เนาะ
จ้ะ
เลข3กับเลข8เลข2บอก
จ้ะ
จ้ะ
ตัวนั้นแหละ
7
จะดูอีกทีนึงเลข3กับเลข7มันตัวเดียวกัน
ให้ดูฝาที่ถวายหลวงปู่ด้วยเมื่อกี้
ไป
เลขฝา 441
เอาไปนี่ก็ไปเปลี่ยนค่าแบบนี้
เลขฝา441เนาะ
441แม่ ไม่ได้เขียนไม่เป็นไรไม่เยอะ
โอ้ยท่านบอกท่านร้อนท่านหิวดูสงสัยจะให้เลขนั้นด้วยหรือเปล่า
โอ้ท่านร้อนเนาะ
ตั้งแต่เข้ามาแล้วก็ร้อนด้วย
ร้อนนะก็เลยขอเลข
เออ
ไฟฟ้าเครื่องดื่มอยู่ไหนเนาะโอ้เปิดเลยมาแล้ว
อ่ะ 441 บ่ เดี๋ยวให้แม่เขียนไว้เพิ่มก็ได้อ่ะ
อาจจะเป็นเนาะแม่
จ้ะ
อาจจะเป็นปริศนาภูก็ได้บอกว่าร้อนร้อน
นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีขวดเดียวด้วยนะ
โอ
ขวดเดียว้ อ่ะ 441 FC ฟังเอาเด้อแม่นี่441
เนาะ ไหน
จ้ะฝา441
อยู่ข้างหน้า
เลขเบิ้ลนะ441แม่
อ๋ออันนี้ท่านมาเนาะ
จ้ะ
ท่านเข้ามาท่านบอกโอ้ยร้อนจังเลยลูกหลานเออท่านว่าร้อน ทีนี้ ก็ท่านก็ไม่ได้ขอเนาะ
ไม่ได้ขอ
แต่ท่านว่าร้อน
บ่นว่าร้อนอย่างเดียว
นั่นแหละหนูนึกได้
จ้า
ว่าอยู่ในรถขวดนึง
โอ้ทีนี้ท่านก็
ดีใจมากท่านได้
ดีใจได้เกือกเกือกเกือกเปิดมานี่เลขนี้แหละ
ใส่หมดขวดเลยกึกกึก
เพราะว่ามันมีขวดเดียวแม่
จ้ะ
โอ้เนาะ
จ้ะคอยเฮงปังๆนะ
พิสดารนะนี่
หนูลง
จ้ะ
ตอ
ไอ้กระท่อม
นที่แม่ครู กำลังจุดธูปสวด
จ้ะ
ลมมาเย็นเจี๊ยบเลย
ครับใช่แม่ถูก
เข้ามาในตัวเย็นเจี๊ยบเลย
441 คนพิมพ์นะครับ
รู้สึกเย็นน่ะ
จ้ะ
441พิมพ์แบ่งปันกันด้วย
แต่เวลาท่านเข้าท่านบอกร้อน
จ้ะนั่นแหละหนูอยากถามว่าฝนตกไหมหลวงปู่หลวงตาแล้ว
แต่ก็ไม่ต้อง
ครับ
เข้าใจกัน
โอเคแม่ให้พรลูกหลานหน่อยครับจบ
จ้าสาธุ
ก่อนที่
ขอให้เลขนี้มาเถอะขอให้หลวงปู่จงช่วยดลบันดาลเนาะช่วยดลบันดาลให้
จ้ะ
ออกเลขนี้ด้วยเถอะลูกหลานจะได้ ทำบุญทำทานเนาะจะได้ทำบุญ
จ้ะ มีเงินทำบุญทำทานเนาะ
ย่ามีเงินทำบุญตามวัดตามวาเนาะ
ครับ
จ้ะ
ลูกหลานก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ครับชอบสายบุญอยู่ครับ
จะขอให้ได้โอ้จะได้มีบุญ
สาธุสาธุ
จะได้มี ธนบัตรเนาะจะได้มีธนบัตรไปทำบุญตามวัดตามวาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สา
นี่แหละโอ
สาธุข้อบคุณแม่มากครับแม่ครูยนต์นะครับ
ยสาธุ
ดังทั่วประเทศนะครับทุกคนนะเฮงปังๆกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสาธุสาธุ
เออ